สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการสร้างฟอร์มชำระเงินนะครับ ให้ไปที่ Plugin เพื่อดาวน์โหลด Plugin Contact Form เจ็ด มาครับ นี่ครับ โหลด Plugin ตัวนี้มานะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วให้ไปที่ Contact ครับ เสร็จแล้วเลือก Add New ครับ เสร็จแล้วคลิก Enter มาหนึ่งโอเค เสร็จแล้วเลือกไฟล์ครับ ติ๊กถูกที่ Request Field ครับ File Size Limit ให้เป็น หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์นะ Acceptable File Type ให้เลือกเป็น พี ดี เอฟ เจ พี จี พี เอ็น จี แล้วก็ JPEG โอเค อันนี้จะทำเป็นภาพสลิปนะครับ ให้ลูกค้าใส่ภาพสลิป เสร็จแล้วกด insert tag ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ เป็น ชื่อ นี่ก็เป็นอีเมลนะครับ อันนี้ก็คือหัวเรื่องนะครับ เราก็จะไม่เอา ให้ไปที่ text ครับ มาเลือกเหมือนเดิมครับ กด insert tag เสร็จแล้วก็ copy อันนี้มาครับ อย่าลืมปิดแท็กนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นวันที่โอน โอเคครับ ต่อไปก็ copy อีกอันหนึ่งครับ มาตรงนี้ครับ แล้วก็ก๊อปกันปิดแท็ก นี่ก็เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นสลิปเงินก็ได้ครับ สลิป โอเค ต่อไปมาดูในส่วนของเมลครับ อันนี้ก็ ให้ใส่เมลของเราไปนะครับ อันนี้ก็คือชื่อเรื่องนะครับ ก็ให้ใส่ โอเค สมมุติเป็นประมาณนี้ครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ โอเค เสร็จแล้วกดเซฟครับ โอเค ต่อไปให้ไปดูที่เมลครับ มันก็จะมีไฟล์เพิ่มขึ้นมาสองไฟล์นะครับ เสร็จแล้ว มาที่ ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วพิมพ์วันที่โอน เสร็จแล้วก๊อปอันนี้มาครับ โอเค ส่วนไฟล์ attachment ก็ ก๊อปอันนี้มา เสร็จแล้วกด save ครับ ตรง message ตรงนี้สามารถแก้ไขได้นะครับ เสร็จแล้วให้ copy ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ หน้าการชำระเงินของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ เลือก short code ครับ นี่ครับ สร้าง section ก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ short code ลงไป เสร็จแล้วก็นำโค้ดเมื่อสักครู่นี้มาวางนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ ก็กด apply เสร็จแล้วลองอัปเดตดูครับ กด preview ดู นี่ครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ นี่ครับ สลิป ก็สามารถใส่ภาพได้นะครับ ใส่เป็นสลิปเงิน ลองอันนี้ดูครับ นี่ครับ ลอง submit ดูครับ จะเห็นว่าถ้าใส่ข้อมูลไม่ครบก็จะเกิด the field is required นะครับ ตรงนี้ก็คือ มาจากการที่เราติ๊กถูก นะครับ ในช่องของ request field นะครับ โอเคครับ มาอยู่ที่หน้านี้ โอเคครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันใหญ่ไปนะครับ แล้วก็ไปปรับ หน้าแก้ไขเพจได้ครับ คลิกที่ คลิกขวาที่คอลัมน์นะครับ แล้วก็ duplicate ครับ ก็จะมีมาอีกอันนึงนะครับ เสร็จแล้วลบตรงนี้ไป อันนี้ก็อาจจะเป็นหัวข้อก็ได้ครับ หัวข้อและคำอธิบาย โอเค อาจจะเป็น ก็ใส่รูปลงไป เนี่ยครับ มันก็จะเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ